ทุกคน
วิ่งตามวิ่งตามโค้ชครับ ไปเลยไปเลยดูอาไปเลยครับ พิชา
ไปว่าไปไปว่า ดีดูอ่ะ ใครอีก
ไปเลยอุริยาเอวา
ไป เลย ไป
สองขาพร้อมกันครับลูก
ไปดูอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไปเลยไปเลย รอก่อนไป ไป
เก่งมาก
ไป สองขาพร้อมกัน
ไปเลย นั่นแหละ เร็วเลียชาฟิกเร็วชาฟิก ชาฟิกเร็วเร็ว ไปเลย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 
ไหนไหน ไหน ยกขาดูอาชิฟ
อาเกอากิบลาอาเกอากิบลา
เดนิสครับยกขา
นิชามยกขา
อ้าวกดบอลหนึ่งกดหนึ่ง ให้แรง
นี่ทางนี้ทางนี้ ดูอาทางนี้เออนั่นแหละลูกไป
ๆอย่าเพิ่งแซงน้อง
ไป เออนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องไปเลย
ไปให้เร็วหน่อยนิดนึง
เดี๋ยวลูก
โอ้ดูเจ้า
อุยา อุยาลูกละแก
ดูอาตามเลยลูก ไปโอ้ย
ดูอาตามเพื่อนไปเลย
ตามตามดูตามตามตาม
นั่นแหละ อ่าดูชาฟิกดูชาฟิกชาฟิกเลี้ยวอ่านั่นแหละตรงมาเลยครับลูกตรงมาเลย
เดือเดือเดือ ไปดูอาเร็วครับ ไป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 อ่านไปไป
อ่าน อ่านสอบเบาะเตี้ยไป
ไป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 อัดไปอีกไปอีก โอ้ชุด อ่าของใครเปิดก่อนเมื่อกี้ ชุด
เลยมี่ ยอดเลย
ไม่แข่งไม่เข้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคสีเหลือง
ชุด โอ้ท่าค้างอย่าค้างไม่ต้องค้าง โอเคของใครเปิดนี่
Two one go shoot.
อ่านี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน